สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ โอนิเมกเรียวเน็ก วันนี้เราอยู่กันที่ IDQ Victory คอนโดสุดหรูใจกลางอนุสาวรีย์ ติดรถไฟฟ้า ทำเลทอง ย่านธุรกิจ และความสะดวกสบายอย่างครบครัน จะสวยขนาดไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ภายในโครงการของคอนโดนี้จะเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย และระบบรักษาความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยมตลอด 24 ชั่วโมง ห้องที่ผมกำลังจะพาชมตั้งอยู่ชั้นที่ 34 ครับ สำหรับคอนโดห้องนี้มีขนาด 54.3 ตารางเมตรครับ เป็นห้องมุมขนาดใหญ่ เมื่อเข้ามาภายในห้องจะพบกับโซนห้องนั่งเล่น ที่ตกแต่งแบบ luxury ซึ่งมีความครบครันอย่างมากเลยครับ ภายในห้องนั่งเล่นนี้ถูกตกแต่งด้วยบานกระจกใหญ่เต็มผนังห้อง เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ห้องไม่ดูแคบหรืออึดอัดครับ ต่อมาเป็นส่วนของระเบียงที่ติดกับห้องนั่งเล่นครับ ระเบียงถูกตกแต่งให้สามารถชิลเอาท์ไม่ว่าจะเป็นนั่งทำงาน นั่งทานข้าว หรือนั่งชมวิวก็เหมาะมากครับ เพราะนอกจากห้องนี้จะอยู่ชั้นสูงแล้ว ยังมองเห็นโอเวอร์วิวที่สวยงาม ของอนุสาวรีย์ได้อย่างชัดเจนมากเลยครับ ต่อมาเป็นโซนครัวครับสำหรับห้องครัวนี้ถูกออกแบบเป็นครัวฝรั่ง แต่ก็สามารถประกอบอาหารโดยใช้เตาไฟฟ้าได้ เพราะมีเครื่องดูดควันให้ด้วยครับ นอกจากนี้ภายในห้องยังมีเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ที่สามารถฟอกอากาศได้อย่างรวดเร็ว และระบบป้องกันไฟด้วยครับสำหรับความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของห้องนี้คือ ประตูล็อกเป็นระบบไฟฟ้าที่สามารถตั้งรหัสได้ เรียกได้ว่ามีความปลอดภัยระดับสูงเลยทีเดียวครับ นอกจากโซนห้องนั่งเล่นแล้ว ภายในคอนโดห้องนี้ยังประกอบไปด้วยอีก3ห้องที่กั้นอย่างเป็นสัดส่วนที่ให้ความรู้สึกเสมือนบ้าน ห้องแรกได้แก่ห้องน้ำครับ ห้องน้ำห้องนี้สามารถใช้เป็นห้องน้ำรับรองแขก หรือห้องน้ำรวมได้ครับ ต่อมาเป็นห้องทำงานครับ แต่ห้องนี้สามารถดัดแปลงเป็นห้องนอน หรือห้องดูหนัง สลับทำกิจกรรมภายในครอบครัวได้ด้วยครับ ต่อมาเป็นห้อง Master Bedroom ครับ ด้วยความที่เป็นห้องมุม จึงทำให้ห้อง Master Bedroom ห้องนี้ไม่เพียงแต่เหมาะสำหรับการพักผ่อน แต่เป็นห้องที่สามารถผ่อนคลายจากการได้ชมทัศนียภาพที่สวยงามได้ตลอดเวลาเลยครับ นอกจากนี้แล้ว Master Bedroom ห้องนี้ยังมีห้องน้ำภายในตัวอีกด้วยครับ ความพิเศษของ IDQ Victory คือเป็นคอนโดโครงการเดียวที่เห็นวิวอนุสาวรีย์ได้ชัดเจนมากที่สุดเลยครับ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการประกอบไปด้วยสวนหย่อมลอยฟ้า ที่สามารถชมบรรยากาศของกรุงเทพได้อย่างสวยงามเลยครับ สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ฟิตเนส Co-working Space ลานจอดรถ กล้อง CCTV และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงครับ สำหรับการเดินทางมายังคอนโด IDQ Victory ตัวโครงการอยู่ใกล้กับ อนุสาวรีย์ชัย และอยู่ติดกับ BTS สถานีอนุสาวรีย์ชัยครับ การเดินทางสามารถมาได้หลายทางครับ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับคอนโดสุดหรูใจกลางเมืองกรุงเทพ ที่ผมพามาชมในวันนี้ หวังว่าคงจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับ หากท่านได้สนใจ อยากนัดเข้าชมห้องจริง สามารถติดต่อผมผ่านคอนแทค ที่ให้ไว้ในคลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมโอนิเมกเรียวเน็กขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะพามาชมอสังหาที่ไหน บ้านหรือคอนโด ที่ดินที่ไหน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ